สวัสดีนะคะ วันนี้เอาบรรยากาศน้ำทะเลหนุนนะคะ มาให้ชม ตอนนี้เวลา2 ทุ่ม ที่ pulau ketam นะคะ รัฐสลังงอร์ประเทศมาเลเซียจะพามาชมบรรยากาศน้ำขึ้นนะคะ ฟังเสียงนก
汪洋中的一条船啊！
ช่วงนี้เป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะคะ จะ2 ทุ่มแล้ว ก็ถ่ายภาพมาให้ชมนะคะ น้ำก็จะ ท่วมเข้าบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ติดกับทะเลนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นคลองเข้ามาเนาะ ต่อไปจนถึงทะเล น้ำทะเลก็หนุนขึ้นเร็วมากเลย ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคุณป้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้คุณป้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย